สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของก้อยฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery นะคะปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็น Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็น 4x2 นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ 1,032,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะแรงม้าจะอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มจากด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ หรือสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัวแมทเป็นรูปตัวแรดนะคะ ตรงนี้ในส่วนของรูปตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่ามันจะเป็นม้ามัสแตงนะคะ หรือว่าจะเป็นแรดนะคะ หรือว่าจะเป็นกระทิงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ลูกค้า request มานะคะ ตามที่ต้องการนะคะ แต่ลูกค้าจะเลือกเป็นแรดเนาะเพื่อความโหดแล้วก็ดุดันนะคะ มาดูในส่วนของกระจังหน้ากันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ ในส่วนของฟอนต์นะคะ ตรงนี้ FORD นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสีดำนะคะ เป็นดำ glitter ข้างในนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับสีกันชนทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ในส่วนของฟอนต์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีดำด้าน สีดำเงานะคะ หรือว่าจะเป็นสีขาวตัดสีดำก็ได้นะคะ ในแบบที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ มาดูในส่วนของกันชนหน้ากันบ้างค่ะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Hamer นะคะทั้งชุดเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะในส่วนของ ห่วงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงลากจูงนะคะ สีแดงตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มาดูในส่วนของ ด้านนี้กันบ้างค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ ตรงนี้นะคะก็ยังคงมีเซ็นเซอร์เดิมนะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ในส่วนของเจ้า 4x2 นะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เดิม 4 จุดนะคะ ก้อยก็ยังคงไว้นะคะ ทั้ง 4 จุดเลยนะคะ ให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ใส่กันชนเข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะคะ ตรงนี้กับไฟตัดหมอกนะคะ ทั้ง 2 จุดนะคะ เราก็ใส่ให้ในชุดของเดียวกับกันชนนะคะ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak นะคะ เดิมๆของเขานะคะ มันก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Bi LED เนาะ ก็คือจะเป็นไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะคะ ก็คือไฟสูงต่ำอัจฉริยะนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นไฟวิ่งส่องสว่างในตอนกลางวันนะคะ เราสามารถเปิดแล้วก็วิ่งได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะจัดการใส่ให้นะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นแบบมีหมุดนะคะ หมุดตัวนี้นะคะไม่ได้เจาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดที่ติดมากับคิ้วล้อตรงส่วนตรงนี้นะคะ เพิ่มความดุดันนะคะ มาดูในส่วนของยางกันบ้างค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะลายยอดฮิตของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นยาง Monster นะคะ AT3 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กลายอมตะเลยนะคะ ตัวนี้ที่ลูกค้าเรา request มากที่สุดนะคะในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 265 นะคะทับ60 นะคะ R18 นะคะ ในส่วนของยางแล้วก็แม็กนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบนะคะ แล้วก็เลือกลายเองได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ ไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของครอบแก้มเนาะเดิมๆของเขาก็จะมีอยู่แล้ว ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกค่ะ ใน Ranger ของเรานะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟนะคะ ที่ส่องสว่างนะคะ จากตรงนี้นะคะ กันสัตว์มีพิษกันแมลงนะคะ เป็นไฟส่องสว่างนะคะ เวลาลงจากรถมายามค่ำคืนนะคะ เราก็จะ เห็นนะคะ มาดูในส่วนของด้านบนกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak นะคะราวหลังคานะคะ ตรงนี้จะเป็นราวหลังคาที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น มีความแข็งแรงนะคะ ตัวนี้สามารถบรรทุกนะคะ ใส่ rack เพิ่มนะคะ เพื่อบรรทุกจักรยานนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกสัมภาระต่างๆ ตรงนี้เราใส่ขัด rack ตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ มาดูในส่วนของคิ้วกันสาดกันบ้างค่ะ คิ้วกันสาดตรงนี้นะคะ ก็ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะยึดหนาแน่นเลยนะคะ รับรองไม่มีหลุดแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของเบ้ามือเปิดค่ะ เบ้ามือเปิดตรงนี้นะคะ ก็จะจัดใส่ให้นะคะ เป็นสีดำด้านอีกเช่นเดียวกันมีตา Ranger นะคะ ในตัวของเจ้า Wildtrak นะคะ จะเป็นระบบกุญแจนะคะ ระบบเป็น smart keyless นะคะ คือมีกุญแจไว้ในมือนะคะ เราสามารถเปิด แล้วก็ ปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องควักกุญแจออกมาเลยนะคะ มาดูในส่วนไฮไลท์ของอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ในเจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ ก็จะเป็น บันไดเหล็กนะคะ เป็น Hamer นะคะ เป็นชุดเดียวกันกับกันชนด้านหน้าเลยนะคะ เป็นบันไดเหล็กเลยนะคะ เท่ๆดุดันกันไปเลยนะคะ มาดูในส่วนของเบ้าเปิดน้ำมันค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เปิดน้ำมันก็จะจัดการใส่ให้นะคะ เป็นสีดำด้านอีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้กันแหวนกันรอยได้นะคะ ก็คือการเด็กปั๊มมันมาเปิดนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันเป็นรอยเนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือจะเป็น roll bar เหล็กนะคะ Hamer นะคะ พร้อมไฟส่องสว่างนะคะ ทางด้านหลังนะคะ เป็นไฟลูกค้าสามารถ เวลาเหยียบเบรกนะคะ หรือว่าเปิดประตูรถตรงนี้เนาะเราจะมีไฟดวงที่3นะคะ เพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak นะคะตรงนี้นะคะอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือว่า ในส่วนของ ฝากระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Easy Lift นะคะ สามารถนี่ยกได้เลยนะคะ เป็นผู้หญิงคนผู้หญิงนะคะ สามารถยกได้เลยนะคะ ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของเจ้า ที่เปิดนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็จะเลือก Request เป็นลายดาบนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้ ใน Ranger Wildtrak นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นกล้องนะคะ เป็นกล้องถอยเนาะ เป็นกล้องถอยขนาด 45 องศานะคะ ลูกค้าสามารถพอกดเข้าเกียร์ถอยปุ๊บก็จะสามารถไฟก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็จะมาใช้งานร่วมกับ เซ็นเซอร์เดิมนะคะ ตรงนี้ทั้ง 4 จุดนะคะ ก็ยังคงใส่ไว้ให้อยู่นะคะ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ชิ้นสุดท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเจ้ากันชนของ Hamer เหมือนกันนะคะ คือทั้งชุดเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Hamer ทั้งชุดเลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงเหมือนกัน สีแดงก็คือตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ LED เหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะ พร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟค่ะ ตรงนี้นะคะ ไฟท้ายก็จะจัดการใส่ครอบให้นะคะ เป็นไฟท้ายแล้วก็มีสัญลักษณ์ Ranger อีกเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะต้องการเลือกแต่งเป็นในแบบไลฟ์สไตล์ของตัวลูกค้านะคะ หรือจะชอบเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นกันชน เหล็ก Hamer ทั้งชุดนะคะ สนใจยังไงลองทักลองโทรเข้ามาคุยกับก้อยดูนะคะ เดี๋ยวก้อยจะทิ้งช่องทางการติดต่อต่างๆไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ Line แอดแล้วก็เพจ Facebook นะคะเบอร์โทรของก้อยนะคะ 086 เอ้ย082 ค่ะ 526 นะคะ 5446 คิดถึงฟอร์ดคิดถึงก้อยฟอร์ดนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วน EP ต่อไปจะพาไปพบกับเจ้าตัวไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ สวัสดีค่ะ